เริ่มงอกนี่คือใบกุ้ยช่ายนะคะทุกคน เก็บไว้อยู่ในกระถางนี่แหละอากาศดีเวอร์
วันนี้ไม่เอาออก
มาเบิ่งอันนี้ค่ะทุกคน ถึงเวลาแล้ว อากาศมานะคะ ผักเผือกก็เริ่มงอก นี่คือใบกุ้ยช่ายนะคะทุกคน เก็บไว้อยู่ในกระถางนี่แหละไม่เอาออกนะคะ แต่ว่ากระถางที่เหลืออยู่ตรงนี้นะคะ ก็จะเอาไปผสม กับดินที่เรา เอามาปลูกใหม่อีกรอบหนึ่งนะ แต่ตัวนี้ชอบมากทุกคน ถึงเวลาแล้วไม่ต้องไปซื้อแล้วค่ะ หมดเวลาการซื้อกุ้ยช่ายแล้ว ดีใจสุดๆ เพราะว่า ถ้าเป็นฤดูกาลของเขานี่เราจะได้กินสดใหม่ทุกวันนะคะ ไม่ต้องง้อละ อืม และนี่เลย ได้รับแสงแดดสักทีนะคะ แต่ว่าไม่รู้ว่าจะนานเท่าไหร่ ปะเข้าไปต่อคุยกันในบ้านต่อจ้า สวัสดีค่ะพี่ๆเพื่อนๆทุกคนมาเจอกันอีกครั้งนะคะกับสาวสว่าง นานพอสมควรที่จะมานั่งทำคลิปอะไรอย่างนี้นะคะ เพราะว่าช่วงหลังๆก็ชีวิตก็ว้าวุ่นกับงานเลือกเกินนะคะ และก็อีกอย่างหนึ่งเนาะเวลาเราหนักอื้อกับงาน เราก็พยายามผ่อนคลายอย่างอื่นไปบ้างนะคะอ่ะวันนี้ก็ยิงประเด็นเนาะสำหรับเรามีเวลามาอยู่ที่เมืองนอกนี่ก็ประมาณสัก เขาเรียกว่า เกือบจะครึ่งหนึ่งของชีวิตเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน ประสบการณ์มันก็จะพยายามทยอยมาสะสมมาบ้างอะไรบ้าง เยอะมาก หลายๆท่านที่เข้ามาถามนะคะ แล้วก็ด้วยความเป็นห่วงเนาะทำไมเหมือนกับเงียบๆไปอะไรทำนองนี้ สาวสว่างก็เลยอยากจะมานั่งพูดคุยสักนิดหนึ่งเนาะ ช่วงหลังเนี่ยก็จะเป็นงานกับที่บ้านแล้วก็งานกับที่ทำงานเยอะมากขึ้น แล้วก็เราให้เวลาครอบครัวมากขึ้นนิดหนึ่งเพราะส่วนใหญ่เราก็ทำงานทำงานอย่างเดียวทุกคน งานนี่มันจะขึ้นสมองละ ปัจจุบันนี้ก็เลยหาเวลาว่างออกไปนู่นมานี่ทีกับแฟนนะคะ แล้วก็มีอะไรบางอย่างที่เราเจอแทบจะทุกครั้งไป แต่ว่าด้วยความที่เราคิดต่างจากคนอื่น เราก็จะมีมุมมองที่แบบ อืม คือมองแล้วก็คิดโพสิทีฟไปก่อน ไม่ได้ว่าติดลบเสมอไปนะทุกคน บางทีถ้ามันเยอะเกินไป เราก็อาจจะปี๊ดแตกบ้างอะไรบ้าง มันก็เป็นบางเรื่องนะคะ นี่แหละชีวิตของมนุษย์จริงๆ อ่ะ มาเข้าเรื่องนี้กันเลยดีกว่า ก็มีช่วงเวลานี้นะคะ ที่แบบว่า หักมุมตัวเองว่าเราต้องอยู่กับครอบครัวบ้าง ออกเที่ยวบ้าง แล้วก็ให้เวลากับหลายๆอย่าง พอเนื้อหามันมาแบบนี้ปุ๊บ สาวสว่างได้รับรู้เรื่องอะไรรู้ไหมทุกคน พอเราเข้าไปอยู่ในหมวดของคำว่า รู้จักคลุกคลีกับใครหลายๆท่าน คำพูดเนี่ยมันจะมาแบบคือ โอ้โห แม่ บ้าบอคอแตก <laughs> มันเยอะมากจนเราทำตัวไม่ถูก เราปฏิบัติตามเขาไม่ทัน เราอยากจะให้เขาได้ทบทวนตัวเองด้วย แต่ว่า คนเรานะคะ ถ้าเราไม่รู้สึกว่าตัวเองน่ะมีปัญหาตรงไหนอ่ะ มันก็แน่นอนค่ะ ถ้าคนอื่นเตือนไม่ค่อยจะฟัง แต่ว่าถ้าเราฟังสักนิดมันก็จะรู้ว่าเรานะอยู่จุดไหนแล้วนะคะ เรามีปัญหาปัญหาน่ะอยู่จุดไหนแล้ว โดยที่ว่าสาวสว่างนี่ก็เจอนะ เจอแบบจะเจอนิดเจอหน่อยจะเจอปลีกย่อยปลีกหนามาก็แล้วแต่นะคะ ตามอารมณ์ที่เขาต้องการให้เราเป็นน่ะ อืม ณ โมเมนต์นั้นน่ะ เราก็แค่ไม่อยากจะตอบ เราก็แค่ไม่อยากจะพูดคุย เราก็แค่แบบว่า คืออยากจะตัดผ่านไม่อยากให้มันมีปัญหา คนส่วนใหญ่เนี่ยเขาอยากจะให้เราอยู่กับเขา แล้วก็ชอบจะถามนู่นถามนี่ แล้วก็ชอบหาคำตอบจากตัวเราเยอะๆ อืม เป็นไหม เคยเจอไหม สำหรับตัวสาวสว่างเองนี่ก็คือเราเจอกันบ่อยมาก เจอปัญหานี้ คือเราอยากจะแทรกแผ่นดินแบบแยกออกไปอยู่อีกโซนหนึ่งเลย เพราะว่าบางคนนี่ก็คือเขาไม่เข้าใจนะ ว่าการที่เราน่ะรู้จักใครสักคนเนี่ย เราต้องให้ safe zone เขาบ้าง เราต้องแบ่งโซนให้เขามีอากาศหายใจด้วย ไม่ใช่ว่าจู่ๆคุณจะทำอะไรก็ได้ตามใจคุณ ถึงคุณจะเป็นคนที่รู้จักมักจี จากที่ไหนก็ตาม หรือว่าคนที่สนิทกับเขาก็ตาม ด้วยเราถูกเลี้ยงมาแบบนี้นะทุกคนนะ ถูกเลี้ยงมาคือให้ให้โซนของเขาบ้าง ให้รู้จักคำว่าพื้นที่ของเขา จะบอกว่าตามครอบครัวเลยมันก็ไม่เสมอไป แต่คนเรามันเลือกปฏิบัติได้นะคะ ทุกคน เลือกที่จะเรียนรู้ เลือกที่จะไขว่คว้าหาความรู้เข้าหาตัวเองได้ อืม ด้วยที่ว่าการที่เขาพูดอะไรผิด ถ้าเราคิดในเรื่องที่มัน positive thinking อ่ะ มันไม่ผิดหรอกที่เขาพูดอย่างนั้น แต่มันผิดที่ว่าเราไม่ชอบที่จะฟัง แล้วก็เลยเป็นตัวปัญหาที่ทำให้เขารู้สึกว่าเขาอึดอัดกับเรา เขาไม่พอใจอย่างแรงอะไรทำนองนี้ โดนบ่อยมาก แล้วเราจะทำยังไงอ่ะ กับคนเหล่านี้หรือว่าคนกลุ่มนี้นะคะ สำหรับตัวสาวสว่างนี่ก็คือมีอย่างหนึ่ง เมื่อมันเกิดอย่างนี้ปุ๊บ สาวสว่างจะเป็นคนเงียบแล้วก็ฟัง จะไม่ไปตอบโต้จะไม่ไปอะไร เพราะว่ามันไร้ไร้เหตุผลที่จะไปทำจุดนั้น เอาไปแก้ตัวต่าง ถ้าเขาเลือกที่จะแบบว่าพูดต่อเนื่องหรือว่าจะแบบว่าคือเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ คือจะเถียงต่อหรือว่าจะคุยสิ่งที่มันไม่ถูกอยู่แล้ว จะขุดอยู่นั่นอ่ะ จะขุดอยู่นั่นอ่ะ อืม นั่งนิ่ง เขาจะพูด พูดจบแล้วเราก็หันหลังเลยค่ะทุกคน หรือไม่แล้วก็เดินหนีจากโมเมนต์นั้นไป อ๋อไม่ว่างค่ะ ไม่ ไม่สะดวกรับนะคะ คำพูดเหล่านี้ไม่สะดวกค่ะ ขอบคุณ ไปเลยค่ะอย่างนั้นเลย
ช่วงหลัง
ที่สาวสว่างเงียบไปไม่ใช่อย่างอื่นนะ อยากจะลองแบบว่าเข้าโซนมุมมองเนี้ยบ้างนะคะ ว่าเราจะคุยกับเพื่อนๆเข้าใจไหม หรือว่าเราจะไปอยู่กับใครที่เขารู้เรื่องแบบอย่างเรารู้หรือว่าเป็นเหมือนเราไหม ปรากฏว่า เจอแบบหลายรูปมุมมองทุกคน สาวสว่างคิดเลยว่าเออเราก็พูดเลยนะเราไม่ใช่เด็กอายุสิบขวบหรือยี่สิบปีเราไม่ใช่สาวคนที่แบบว่าคนที่จะไปแบบคือต้อง ต้องติดแจกับทุกๆโมเมนต์ของเพื่อนหรือว่ากลุ่มก้อน ก็เลยพูดคุยกับสามีว่าที่รักฉันเจอปัญหานี้อยู่เนี่ย เธอคิดว่ายังไงคุยกับเขานะคะเพราะเราก็รู้สึกแย่เพราะเราไปเลือกที่จะทำดีกับเขาแต่ระหว่างที่ทำดีกับเขาเหมือนกับเราให้ให้สิ่งที่เขาไม่เคยได้ให้สิ่งที่เขาได้พูดออกมาให้ให้เวลาที่เขาได้แก้ตัวของเขาอะทุกคนเข้าใจปะ แล้วทีนี้สามีก็เลยบอกว่าอืม ถ้าเธอไม่ไหวเธอก็แค่เดินออกมานะ คนเหล่านี้ไม่ได้มีอะไรให้ทำให้ชีวิตของคุณดีขึ้นหรอก อืม ก็จริงนะเพราะว่านับตั้งแต่วันแรกที่สาวสว่างมาการพูดคุย
โมเมนต์อยู่ที่
กับคนไทยหรือว่าเราต้องการ คำว่าไทยๆอยู่กับตัวเองบ้างเนี่ย มันก็เริ่มจะค้นคว้าหาเพื่อนหาคนคุยบ้างอะไรบ้างทำนองนั้นน่ะ รู้ไหมปัจจุบันนี้ติดเนี่ยเลย ติดเนี่ยก็คือว่าไม่เอาละไม่เอาดีกว่า เลิกคิดกับจุดนั้นเลิกตั้งใจกับจุดที่ว่าเราต้องเห็นเพื่อนดีกว่าเห็นคนนู้นดีกว่าเอาใจใส่คนอื่นดีกว่า กลับมามองตัวเอง โมเมนต์ที่สาวสว่างได้คิดตรงนั้นปุ๊บนะมันเหมือนกับไหลปรื๊ดมาเลยบอกว่าเฮ้ยมันอิ่มตัว มันอิ่มตัวในการที่จะไปเตะเตะมันอิ่มตัวที่จะไปคบค้าสมาคมกับคนที่เขายังติดอยู่ในห้วงของกาลเวลาที่ต้องหา detail เยอะๆนั่นน่ะคือจริงเลย เจอจังๆเลยกับตัวเอง ก็เลยบอกกับตัวเองว่าไม่เอาแล้วเลิก เลิกแล้ว เลิกเลิกดูถูกตัวเองเลิก เลิกเอ่อคือ เลิกให้ความสำคัญคนอื่นมากกว่าตัวเอง อาจจะช่วยได้คนเราเนาะทุกคนนะมันสามารถช่วยกันได้หนึ่งครั้ง ครั้งที่สองเป็นการแก้ตัว ครั้งที่สามไม่ต้องเกิดขึ้น เพราะว่าเวลาเราให้ใครไปแล้วอ่ะ อาการสามครั้งเนี่ยมันเป็นเหมือนกับเราเปิดช่องทางให้เขาเข้ามาโจมตีเราได้ง่ายนะ มันเหมือนกับเขาเคยได้อะไรจากเราไปแล้วเขาจะต้องการต้องการมากขึ้นและก็มากขึ้นกว่าเดิม นี่คือมองในในเรื่องที่แบบว่าถ้าเราจะหักมุมดิบจริงๆออกจากคนกลุ่มเหล่านี้นะคะทุกคนแต่ว่าสาวสว่างเองนี่ก็คือโอ้โห พอได้เจอมุมมองนั้นปุ๊บนะเราก็คิดว่านี่คือคนที่เราเคยรู้จักเหรอนี่คือสิ่งที่เราจะต้องมาเจอทุกวันเหรอมันไม่มันไม่ใช่สิ่งที่มันเยียวยาหัวใจเรามันไม่ใช่สิ่งที่เราจะได้รอยยิ้มกลับมามันจะทำให้เราคิดมากมันจะทำให้เราเครียด เดินออกเลยค่ะทุกคนนี่คือง่ายมากที่สุด แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วอ่ะ สิ่งที่มันผ่านมามันเป็นเกร็ดไอเดียความรู้เลยนะคะทุกคนว่าการใช้ชีวิตของเราอยู่เมืองนอกไม่จำเป็นต้องไปเกาะสถานการณ์อย่างนั้นเสมอไป ตอนนี้เราอยู่ safe zone ก็คือว่าเราอยู่อยู่บ้านของเราอยู่กับครอบครัวครอบครัวเราอบอุ่นอยู่แล้วเนี่ยก็คืออยู่แค่นั้นพอค่ะ ชีวิตของเรามันดำเนินได้ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเลยนะคะ ที่อยากจะบอกทุกๆคน ไม่ต้องไปขัดเกลาใคร ไม่ต้องไม่อยากอยากจะไป ให้คำสอนใครเยอะ เพราะบางทีอ่ะเขารู้เขารู้มากกว่าเราอีก แต่เขาแค่ไม่ปริปากพูด ไม่อยากจะตอบเรา หรือณโมเมนต์น่ะคือเขาไม่อยากจะได้ความรู้จากเราหรอกทุกคนเขาแค่หมั่นไส้เขาแค่เสแสร้งเข้ามา อืมจริงๆแล้วเป็นอย่างนั้น นี่แหละค่ะสิ่งแรกที่สาวสว่างอยากจะมาพูดคุยมากๆเลยเพราะว่า ในเวลาที่ เดินเดินมามาอยู่กับตัวเองแล้วก็เขาเรียกว่าให้อากาศให้ลมหายใจกับตัวเองให้ความรู้สึกดีๆกับเพื่อนรอบข้าง แต่สุดท้ายท้ายที่สุดแล้วเราไม่ใช่คนในจุดโมเมนต์นั้น เราไม่ใช่คนประเภทนั้นก็เลยต้องเลือกที่จะ safe zone อยู่กับตัวเองดีกว่า มันเหนื่อยนะทุกคนมันเหนื่อยทำตามคนอื่นมันเหนื่อยนะ แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เราเรียนรู้แล้วก็ทำตามใจตัวเอง ไม่ได้ถึงกับที่ไปดื้อดึงกับคนอื่นนะ เราก็อยู่ในเวของตัวเอง ไม่เดือดร้อนคนอื่นไม่ไปหาเรื่องกับคนอื่น แบบนั้นคือชีวิตเราดีมากทุกคน ใครที่จะยุ่งเหยิงต่อไปปล่อยเขา เพราะบางทีเราพูดเยอะเกินไปเราให้ความจริงใจกับเขาเกินไป มันไม่ใช่สิ่งที่ดีเสมอไปทุกคน นี่แหละกลุ่มคนไทยในเมืองนอกนะคะถ้าเราจะศึกษาถ้าเราอยากจะได้ใจคนอื่น เอาที่ว่าเริ่มต้นเลยที่ตัวเรา นะเพราะสาวสว่างเคยเรียนรู้ก็คือเรียนรู้ทำความเข้าใจกับคนอื่นเยอะเยอะจนใช้เวลาเปลืองสมองไปเยอะมากกับคนอื่นปัจจุบันนี้ขอพักแล้วก็ขอให้ ความสดชื่นของตัวเองเนี่ยแบ่งปันกับตัวเองให้เยอะๆสูดลมหายใจเข้าออกให้เต็มปอดเลยทุกคนแล้วก็คือจะทำอะไรก็ได้ให้มันง่ายกับชีวิตเรา นี่แหละค่ะคำตอบที่สาวสว่างอยากจะมาพูดวันนี้นะคะขอบคุณมากๆเลยพี่ๆเพื่อนๆที่เข้ามาฟังจนถึงจุดก็
ฟังวันนี้นี้
อยากจะให้ทุกคนเนาะได้เห็นมุมมองอีกมุมมองหนึ่งว่าเมียฝรั่งทุกคนไม่ได้คิดเหมือนกันเสมอไปแล้วก็มีมุมต่าง ที่มันซับซ้อนมากนะคะ แล้วก็ปัจจุบันนี้คำว่าเห็นแก่ตัวนี่มันฝังรากเยอะ พยายามพยายามอย่าให้ตัวเองไปอยู่ณตรงนั้นนะคะ ถ้าเห็นแก่ตัวมาปุ๊บหลีกเลี่ยงได้หลีกเลี่ยงเลย เพราะฉะนั้นแล้วสิ่งที่ทำให้ตัวเองมีประโยชน์และดูมีคุณค่ามากที่สุดก็คือการรักตัวเองให้มากๆนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสำหรับวันนี้เดี๋ยวดื่มกาแฟเสร็จเนี่ยสาวสว่างก็เริ่มเข้าครัวทำกับข้าวแล้วก็เตรียมตัวไปทำงาน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะบ๊ายบายค่ะ ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ